สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ขอฝากช่อง YouTube เว็บไซต์ thscore ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มสรุปผลคลิปเมื่อวานนะครับก็ให้เวเจนไปสูง 3 นะครับก็เสียเต็มไปนะครับครึ่งแรกกดไป 2 เม็ดนะครับครึ่งหลังยิงกันไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลเป็นบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่ระหว่างเชลซีพบนอริชนะครับ คู่นี้ก็จะเป็นคู่กิจกรรมของผมนะครับผมก็ได้วิเคราะห์ไว้ในเว็บไซต์thscore ที่เรียบร้อยนะครับ ก็เปลี่ยนมาเล่น a d c a p บ้างนะครับวิเคราะห์ a d c a p บ้างนะครับแต่วันนี้น่าจะมี2คลิปนะครับก็เดี๋ยววิเคราะห์สูงอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับ เจ้าบ้านเชลซีนะครับมาในแผน 3-4-2-1 นะครับ ซึ่งเขาติดปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับลูกากูบาดเจ็บนะครับ แถมเวนเนอร์บาดเจ็บนะครับเขาก็ส่งผลให้เขาวันนี้ต้องมาในแผน 3-4-2-1 นะครับ ส่วนนอริชนะครับมาในแผน 3-5-2 นะครับก็ วันนี้ก็พร้อมที่จะบุกสู้นะครับเพราะว่าเขาไม่มีแต้มนะครับ วันนี้นะครับเราก็ไปดูเรทราคาเริ่มต้นนะครับเปิดมาที่เชลซีต่อถึง2ลูกนะครับ แต่ราคาไหลลงไปลูกครึ่งควบ2นะครับ แถมวันนี้นะครับ ผู้เปิดราคาอาจจะไหลขึ้นกลับไปถึง2ลูกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามีแนวโน้มเชลซีวันนี้ต้องการแต้มนะครับเพราะว่าเขาอยู่ที่1นะครับ สถิติ8นัดของเชลซีนะครับชนะ6เสมอ1แพ้1นะครับมี19แต้มนะครับรั้งอันดับ1นะครับ ส่วนนอริชนะครับแข่ง8นัด ยังหาชัยชนะไม่เจอนะครับเสมอ2แพ้ถึง6นัดนะครับ สถิติที่พบกันมาก็ ค่อนข้างจะเป็นปี 2020 ก็เราก็ตัดไปได้เลยนะครับปีนี้นอริชถือว่าผลงานย่ำแย่นะครับ ก็ถือว่าวันนี้นะครับผมคิดว่า น่าจะเป็นเชลซีบุกหน้าเดียวแน่นอนนะครับวันนี้ แถมนัดล่าสุดเชลซีแข่งบอลยุโรปมานะครับ ชนะมัตโม่ 4-0 นะครับมัตโม่เป็นดีกรีต้นตารางของสวีเดนนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับผมฟันธงให้อยู่ต่อเชลซีลูกครึ่งควบ2นะครับลุ้นเม็ด2นะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามผลงานบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกต้องขออภัยด้วยนะครับ